ฟอกไตแล้วต้องกินผัก มีผักอะไรบ้างที่คนฟอกไตแล้วทานได้ วันนี้อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง ใครที่อยากจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างให้ดูสวยงามและดูดี หรืออยากจะแก้ปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำ หรือเรื่องหัวล้าน ผมร่วง ผมบาง เชิญท่านเอานิ้วแตะนิดหน้าจอโทรศัพท์ที่มีรูกลมๆตรงนี้นะครับ ที่มีรูปอาจารย์ จากนั้นนะครับก็จะพาท่านข้ามไปอีกหน้าหนึ่ง ในหน้านั้นนะครับ สังเกตบรรทัดที่ 4 นะครับ ให้ท่านเอานิ้วจิ้ม อาจารย์มีข้อมูลและรายละเอียดมอบให้กับท่านนะครับ สำหรับนะครับ คนที่ฟอกไตแล้วนะครับ ก็ต้องระวังเรื่องอาหารการกินนะครับ อย่างเข้มงวดนะครับ อันนี้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เรื่องผักนี่นะครับก็ต้องกินนะครับ เพราะว่าถ้าไม่กินแล้วนะครับ มันก็จะถ่ายไม่ออกแล้วก็จะเป็นโรคท้องผูก ซึ่งทรมานมากนะครับสำหรับคนที่ฟอกไตแล้วนะครับสำหรับการกินผักนะครับ แนะนำวิธีการทำนะครับ เราก็เอาผักนะครับต่างๆนะครับ มาลวกน้ำนะครับ เอามาต้มนะครับ ให้สุกนะครับ จากนั้นนะครับก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็ลวกน้ำทิ้งอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับเพื่อลดเรื่องของแร่ธาตุต่างๆนะครับ โดยเฉพาะโพแทสเซียมนะครับ ซึ่งจะทำให้ไตนี่นะครับทำงานหนักนะครับ หนักขึ้นนะครับสำหรับผักที่รับประทานได้นะครับ จะเป็นผักสีอ่อนๆนะครับ เช่น ฟัก บวบ น้ำเต้า ผักกาดแก้ว ผักกาดขาว กะหล่ำปี แตงกวา มะเขือยาว มะเขือเปราะ มะระ และผลไม้นะครับ ก็เลือกเอาผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อยๆนะครับ เช่นชมพู่นะครับ แก้วมังกรพวกนี้นะครับ ก็ทานได้นะครับ แต่ต้องทานจำนวนจำกัดนะครับสำหรับนะครับโรคไตนะครับ เป็นโรคที่อย่าไปเป็นเลยนะครับ ถ้าเป็นแล้วนะครับก็จะนะครับทรมานมากนะครับ เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยอาจารย์นะครับ กดหัวใจรัวๆมานะครับ คอมเมนต์มาถามได้นะครับ กดติดตามไว้นะครับ เพื่อที่จะได้เจอกันใหม่นะครับ แล้วก็แชร์ออกไปเป็นบุญของท่านนะครับ พบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ